สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดคำพูด กันต์ แซม มิน เล่าชีวิตในเรือนจำ อยู่ได้ไหม ถ้าไม่ได้ประกันตัว ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีเดอะไอคอนกรุ๊ปล่าสุดดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆ เพราะบอสพรส่งทนายวิทูลจัดใหญ่ เตรียมฟ้องร้อง 8 แม่ข่ายให้เป็นผู้ต้องหาร่วมเพิ่มเติม ขณะเดียวกันทนายวิทูลได้โฟนอินเข้ารายการโหนกระแสโดยหนุ่มกรรชัยถามถึงทั้ง 3 บอสดารา กันกันตถาวร แซมยุรนันท์ มินพิชยาว่าจะยื่นประกันตัวอีกหรือไม่ โดยทนายวิทูลได้ตอบกลับว่า ทั้ง 3 คน ปรับตัวได้ดี หากไม่ได้รับการประกันตัวรอบสองก็อยู่กันได้แล้ว เพราะใจสู้ ส่วนจะยื่นครั้งที่สองไหม ทนายวิทูลตอบว่า ผมไม่มีข่าวเลยครับ ต้องถามทนายของทั้ง 3 คน ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มปรับตัวในเรือนจำได้ ผมถามว่าถ้าไม่ได้ประกันเลย พี่จะอยู่กันได้หรือเปล่า เขาบอกไม่เป็นไร เขาอยู่ได้ แต่ละคนก็ใจสู้อยู่ครับ ส่วนการยื่นประกันตัวของบอสพรครั้งแรก ก็คุยกันวันนี้คงให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำหรือค้นหาพยานไปสักระยะหนึ่งก่อนให้คดีมีความคืบหน้ายังไม่รีบร้อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ